สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอ แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ โอเค ด้านข้าง แล้วก็มาด้านหลังนะครับ อ่า ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ย้อนแสงเล็กน้อย เดี๋ยวปรับไบรท์เน็ตหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็มาครบหนึ่งรอบนะครับผม ครบหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้เป็นสว่านแท่นนะครับ ผ่านการใช้งานแล้ว ยี่ห้อ King นะครับ ยี่ห้อ King นะครับผม ตัวนี้สีเดิมๆเลยครับ สีเดิมๆ สภาพผ่านการใช้งานแล้ว วันนี้เราเอามานำเสนอกันนะครับ เรามาดูเพจด้านหน้าก่อนนะครับ โอเค เพจด้านหน้าเขียนว่า King นะครับผม King เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม รุ่น เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผม แล้วก็เดทเขียนว่า สิบเก้า แล้วก็ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า speed เรื่องระยะรอบ หรือว่า Made in อะไรเงี้ย ถูก อ่า บุบสลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถรู้ได้ว่าเป็นยี่ห้อ King แน่นอนนะครับผม อ่า ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นคอใหญ่ แล้วก็เป็นรุ่นคอยาว รุ่นคอใหญ่และรุ่นคอยาวหมายความว่าตัวนี้คอใหญ่ลูกปืนใหญ่ สามารถที่จะใช้กับงานหนักๆได้เลย แล้วก็รุ่นคอยาวสามารถเปลี่ยนหัวจับตัวนี้ อ่า หัวจับตัวนี้ออก แล้วใส่ก้านสว่าน อ่า ดอกสว่านก้าน taper เสียบเข้าไปแทน ก็สามารถเจาะ อ่า งานชิ้นที่มีรูขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นได้นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าเรามาดูกันหน้าโต๊ะนะครับ หรือหน้าแป้นนะครับ หน้าโต๊ะหน้าแป้นตอนนี้ก็คืออยู่ในสภาพผ่านการใช้งานแล้ว มีสนิมผิวบางๆ แล้วก็มีร่องรอยจากการเจาะรูนะครับ เพียงเล็กน้อยนะครับ สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูฐานด้านล่างครับ ฐานด้านล่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เป็นสีเดิมนะครับ มี มีสนิมผิวบางๆนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับผม สภาพเดิมๆ สีเดิมจากโรงงานนะครับผม เสากลางก็จะมีสนิมผิวบางๆนะครับผม ตัวนี้สามารถใช้กระดาษทรายลูบนะครับผม กระดาษทรายลูบแล้วก็น้ำมันเช็ดก็ได้แล้วนะครับผม อ่า มาดูด้านข้าง ส่วนด้านข้างนะครับผม ตอนนี้เป็นโลโก้ King พิมพ์ติดมากับที่ตัวเครื่องตัว body เลยนะครับ แล้วก็เฟืองสะพาน เฟืองสะพานนี่อยู่ในลักษณะคมเลยนะครับผม ยังอยู่ในลักษณะคมเลยนะครับผม แล้วก็ไปดูฝาครอบด้านบนครับ มีฝาครอบด้านบนนะครับ นี่ เป็น อ่ามูเล่ชั้นด้านหน้านะครับ เป็นมูเล่ชั้นสี่ร่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มูเล่ชั้นสี่ร่อง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นมูเล่ชั้นสามร่องนะครับผม ตัวสี่ร่องด้านหน้าก็คือสามารถปรับได้สี่ speed นะครับผม ส่วนมูเล่ชั้นด้านหลังเนี่ยสามารถปรับได้สาม speed นะครับผม โอเคนะครับ เพราะมันมีอยู่สามร่องนะครับผม อ่า ตัวนี้เราสามารถ อ่า ถ้าเกิดว่าสายพานมันหย่อนก็สามารถ อ่า หมุนให้มันตึงขึ้นได้โดยการที่ปรับที่ตัวนี้นะครับ ปรับที่ตัวนี้แล้วก็ขันให้มันตึงได้นะครับผม ตัวนี้จะเห็นว่าลักษณะมันยังหย่อนอยู่ แต่สามารถปรับให้มันตึงได้นะครับผม แล้วก็ตัว ตัวมือจับหรือตัวด้ามจับนะครับผม ลองดู กดลงมาปล่อยเด้งขึ้นนะครับ กดลงมาปล่อยเด้งขึ้นนะครับ แปลว่าสปริงลานยังใช้ได้ปกตินะครับผม สปริงลานยังใช้ได้ปกติ กดลงมาปล่อย อ่า เด้งขึ้นนะครับผม อ่า ตัวนี้ แล้วก็ไปดูด้าน หลังนะครับผม ด้านหลังเป็นมอเตอร์ อ่า มาดูกัน ตัวนี้เขียนซูเปอร์ไลน์เป็นมอเตอร์มิตซูนะครับ เป็นมอเตอร์มิตซู หนึ่งทับสอง เอช พี หรือ หนึ่งทับสอง แรงนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งทับสอง แรง ศูนย์จุดสี่ กิโลวัตต์นะครับผม ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟบ้านไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ไม่ใช่ไฟโรงงานนะครับ เป็นไฟบ้านไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟสองสายนะครับผม อ่า เป็นไฟบ้านเสียบปลั๊กไฟบ้านก็ใช้งานได้เลยนะครับผม มอเตอร์ตัวนี้ครึ่งแรงนะครับผม เจาะงานหนักๆได้สบายเลย ไปดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็คือในชุด ล็อกนะครับ ชุดปรับระดับขึ้นลงนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยซ่อมนะครับผม ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยซ่อมครับ ที่ผมแจ้งไปว่าเฟืองสะพานยังคมอยู่เลย ตรงเสากลางนี่มีสนิมผิวนะครับ เดี๋ยวใช้กระดาษทรายลูบ น้ำมันเช็ดก็หายแล้วครับผม แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดใช้งานเครื่องนะครับผม แล้วก็มีสวิตช์ ไฟส่องสว่าง อ่า เรียบร้อย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทดลองเครื่องกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวัดขนาด วัดขนาดแท่นสว่านตัวนี้นะครับว่า มีขนาดกว้างยาวสูงหน้าโต๊ะเท่าไหร่ ฐานเท่าไหร่นะครับผม ครับ ตอนนี้ได้ตลับเมตรละ มาดูหน้าโต๊ะ นะ หรือว่าหน้าแป้น หน้าแท่น แล้วแต่จะเรียกนะครับผม อ่า จะมีความกว้างอยู่ประมาณ นี่นะครับ ยี่สิบสี่ เซน ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เซนนะครับผม ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เซน แล้วก็ความยาวก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เซน ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เซนนะครับผม ส่วนฐานด้านล่างนะครับ อ่า ประมาณเดียวกัน อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซน เกาะตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับผม แล้วก็ตัวความยาว ของ ฐานด้านล่างนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ อยู่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ เซนนะครับผม อยู่ประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เซนนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลืมวัดความสูง เดี๋ยวปิดฝาครอบลงมาก่อน แล้วก็วัดความสูง วัดความสูงจากฐานด้านล่างนะครับ วัดความสูงจากฐานด้านล่าง นี่นะครับ วัดความสูงจากฐานด้านล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดความสูงจากฐานด้านล่างนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่เซน อยู่ประมาณ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่เซน หนึ่งร้อยสิบสี่เซนนะครับผม อ่า จนถึงฝาครอบด้านบนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่เซน อืม นี่นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเปิดทดลองเครื่องดูกันนะครับผม ว่าเครื่องสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการขันสายพานนี้ให้ตึงแล้วนะครับผม ขันสายพานนี้ให้ตึงก็โดยการคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ใช้คันโยกนี้ดึงนะครับ ทำให้สายพานมันตึงขึ้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดทดลองเครื่องกัน โอเคนะครับ เราก็มาเปิดไฟส่องสว่างกันก่อนนะครับผม อ่า ไฟทำงานนะครับ ไฟทำงานปกตินะครับ อ่า ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็มาเปิดลองเครื่องกันเลย นี่นะครับ หมุนแล้วนะครับผม เสียงเงียบๆเลยนะครับผม หมุนนิ่งหมุนตรงเลยนะครับ อ่า มาดูกัน หัวสว่านไม่มีสายเลยนะครับ หมุนติ้งหมุนตรงเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นก้านยาว สามารถเปลี่ยนหัวจับสว่านตัวนี้ออก แล้วก็ใส่ดอกสว่านก้าน taper ใส่เข้าแทน เพื่อปรับขนาดดอกสว่านให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับผม นี่นะครับ เสียงนิ่งๆเลยนะครับ อ่า มาดูสายพาน สายพานจะเปลี่ยนให้มันสั้นลงก็ได้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะคลายน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ปรับคันโยกตัวนี้ให้มันชิด ชิดลงก็ได้นะครับผม นี่ เสียงเงียบๆเลยนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์มิตซูบิชินะครับ ครึ่งแรง หนึ่งทับสอง เอช พี นะครับ ไฟบ้านไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่นะครับ สำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานนะครับ ใช้งานในช็อป ใช้งานในร้านมอเตอร์ไซค์ ใช้งานในโรงกลึง ใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมได้หมดครับผม เป็นแท่นสว่านKingนะครับ เป็นแท่นสว่านKingเป็นสภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้ว แต่เป็นสีเดิมครับ สีเดิมจากโรงงานครับ ไม่ได้ทำสีใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดทำสีใหม่เนี่ยก็ต้องมีราคาบวกขึ้นไปนะครับผม อ่า นี่นะครับ เสียงเงียบๆเลยนะครับผม เสียงเงียบๆเลย ตัวนี้ก็คือจะเสนอขายในราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เป็นแท่นสว่านKingนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เซนนะครับผม แล้วก็เป็นมอเตอร์ครึ่งแรงมอเตอร์มิตซูนะครับผม มูเล่สามารถปิดปรับได้ สี่ speed นะครับผม ตัวนี้ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยแตกร้าว เป็นสีเดิมจากโรงงาน เพจคำว่า King นี่ก็มีการบกพร่อง อ่า ชำรุดบกพร่องไปตามกาลเวลานะครับผม เป็นรุ่น เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผม ระบบไฟส่องสว่างใช้งานได้ปกตินะครับ ปิดเปิดได้ ตัวนี้ไปใช้งานหนักๆได้เลยครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ค่าจัดส่งทั่วไทยนะครับอยู่ที่ แปดร้อย บาท จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่ง จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่ง โดยจะทำการจัดส่งปุ๊บ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะติดตามสินค้าโดยเช็ค tracking ได้ตามเว็บไซต์ของพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับ ตัวนี้ของจะถึงอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ ของจะถึงอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับ ส่งได้ทั่วไทย เสียงเงียบๆเลยนะครับผม เสียงเงียบๆเลย ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ พร้อมลุยครับ พร้อมลุยสำหรับงานหนักเลยนะครับผม ตัวนี้ดอก อ่า ตัวหัวจับนี่ขนาด ห้า หุ่นหรือประมาณ สิบหก มิล สามารถจับดอกสว่านได้ ห้า หุ่นถึง สิบหก มิล แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะให้ปรับดอกสว่านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็เอาหัวจับสว่านออก แล้วก็เปลี่ยน อ่า ดอกสว่านก้าน taper เสียบเข้าไปแทนนะครับผม อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนนะครับผม เสียงเงียบๆเลยนะครับ เสียงเงียบๆ เดี๋ยวเราปิดเครื่อง โอเค เรียบร้อย นี่นะครับ เผื่อลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามานะครับ ผมจะใช้ชื่อ Facebook ว่าสถาพรโสภานะครับผม แล้วก็ YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม แล้วก็เราจะส่งเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับ แล้วก็จะทักทาง ไลน์ก็ได้ครับผม หรือวิดีโอคอลคุยกันก็ได้นะครับผม ว่าเรามีสินค้าแน่นอน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนเงินก่อนจัดส่งสินค้า โอนเงินก่อนจัดส่งสินค้านะครับ แล้วก็ทำการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเช็คเครดิตพ่อค้าได้นะครับ โดยเว็บไซต์ของ โดย Facebook Facebook ของสถาพรโสภานะครับ ครับ ลองมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ อืม ตัวแท่นสว่านนะครับ แท่นสว่าน King นะครับผม เราจะวางขายสินค้าไว้ที่ Facebook นะครับผม Facebook ก็ชื่อสถาพรโสภานะครับ Facebook ชื่อสถาพรโสภา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ นะครับ ลูกค้าจะโทรศัพท์มาติดต่อหรือว่าจะแอดเบอร์โทรศัพท์นี้ทาง ไลน์ แล้วก็พิมพ์ข้อความทักมาพูดคุยกันก็ได้นะครับผม แล้วก็ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับว่า สินค้านี้ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้โอนเงินก่อนจัดส่งสินค้า โอนเงินต้องเป็นเลขที่นี้ เลขที่บัญชีนี้ เลขที่บัญชีเดียวนะครับ โอนเงินธนาคารกสิกรไทย ชื่อณัฐพงศ์ไข่แก้วนะครับ เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ก็คือแท่นสว่าน King นะครับ ความสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนตัวนี้ สภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง แปดร้อย บาทนะครับ จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่ง ส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ เคยส่งไปที่ทางภาคเหนือแม่ฮ่องสอน ทางภาคใต้สุราษฎร์ธานี ทางภาคอีสาน อุบลราชธานีก็เคยส่งมาแล้วนะครับผม ส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็ใช้บริการของพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่ง ใช้เวลาส่งอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ ตามที่ผมได้แจ้งไป ลูกค้าสามารถที่จะ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นี้หรือทาง add ไลน์เบอร์โทรศัพท์นี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ นะครับผมหรือเข้าไปเช็คเครดิตพ่อค้าได้นะครับผมก็คือ Facebook สถาพรโสภา Facebook สถาพรโสภานะครับผมแล้วก็ต้องทำการโอนเงินก่อนแล้วจัดส่งสินค้าด้วยนะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางขอโทษด้วยนะครับโดยผมจะวางขายสินค้านะครับที่สามช่องทางก็คือหนึ่งก็คือ Facebook ชื่อสถาพรโสภาสองก็คือ YouTube Channel นะครับ YouTube Channel ก็คือที่ลงรายละเอียดวิดีโอตัวนี้เอาไว้กับ เว็บไซต์ที่สามก็คือจะเป็นขายดี ดอท คอม จะเป็นขายดี ดอท คอม นะครับทั้งสามช่องทางนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สินค้านี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับสินค้านี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายแต่สามารถจัดส่งสินค้าให้ได้ทั่วไทยนะครับสามารถจัดส่งสินค้าให้ทั่วไทยตัวนี้สินค้าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่าจัดส่งแปดร้อยบาทนะครับผมส่งได้ทั่วไทยส่งส่งถึงมืออ่าลูกค้าหน้าบ้านเลยนะครับผมส่งถึงมือลูกค้าหน้าบ้านเลย นี่นะครับ ตามรายละเอียดตามนี้เลยเราก็จะมาทบทวนกันอีกรอบนึงก่อนจะทำการจบกันไปนะครับก็คือตัวนี้ทางผมนำมานำเสนอนะครับเอามานำเสนอก็คือเป็นแท่นสว่าน King แท่นสว่าน King สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับเป็นรุ่น เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผมอ่าตัวนี้เพจด้านหน้าเป็นสติกเกอร์ก็ลอกล่อนไปตามกาลเวลานะครับผมมีชำรุด ไปตามกาลเวลาแล้วก็เป็นรุ่นคอใหญ่รุ่นคอยาวแล้วตัวนี้หัวสว่านเป็นของใหม่นะครับขนาดห้าหุ่นหรือขนาดสิบหกมิลนะครับผมแต่ลูกค้าสามารถตีเอาหัวสว่านหัวจับสว่านนี้ออกแล้วก็ใส่ดอกสว่านก้าน taper เข้าไปเพื่อที่จะปรับขนาดดอกสว่านให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับผมและตัวนี้หน้าแท่นหรือหน้าแป้นก็มีร่องรอยผ่านอ่าร่องรอยผ่านการใช้งานมาพอสมควรมีรอยเจาะนะครับผมแล้วก็มีสนิมผิวบางๆและส่วนฐานด้านล่าง ก็มีสนิมผิวบางๆครับมีสีเดิมจากโรงงานแล้วก็ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยแตกร้าวนะครับผม ตัวนี้ตามที่แจ้งไปเฟืองสะพานคมๆเลยนะครับเฟืองสะพานคมๆ อ่ามาดูเลยนะครับเฟืองสะพานคมๆแล้วก็ปรับระดับขึ้นลงได้นะครับหมุนหมุนซ้ายขวาได้นะครับผมเดี๋ยวยังไม่ได้ลองเดี๋ยวลองให้ลูกค้าดูก่อน นี่นะครับ ล็อกตัวคลายตัวล็อกนี่ออกนะครับผมแล้วก็สามารถ หมุนปรับระดับขึ้นลงได้เห็นไหมครับนี่นี่ลงนะครับนี่ลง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  หมุนซ้ายขวาฟึบฟึบหมุนซ้ายขวาได้นะครับอ๋อแบนตก อ่า แล้วก็ นี่นะครับหมุนขึ้นอ่าขึ้นได้หมุนขึ้นลงได้นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวใช้กระดาษทรายขัดนะครับแล้วน้ำมันลงก็โอเคครับเสากลางนี่มีสนิมผิวบางๆนะครับผม ไม่มีผลต่อการใช้งานอ่า แล้วก็ตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์ Mitsu นะครับ เป็นมอเตอร์ Mitsu ครึ่งแรงไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นมอเตอร์ Mitsu Superline นะครับ ครึ่งแรง ศูนย์จุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม แล้วก็มีไฟส่องสว่าง แล้วก็มีสวิตช์เครื่อง ไฟสวิตช์เครื่องทำงานนะครับผม เปิดให้ดูทำงานเรียบร้อย ส่วน มูเล่ด้านบนนะครับ ตัวหน้าปรับได้ สี่ speed ครับ มูเล่ปรับได้ สี่ speed ตัวหลังเป็นมูเล่ชั้น สาม speed นะครับผม ปรับได้มีอยู่ สามร่องนะครับผม สภาพสวยสมบูรณ์ครับ สภาพผ่านการใช้งานแล้ว สีเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อม เป็นรุ่น King อ่า เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผม สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ค่าจัดส่ง แปดร้อย บาท จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือถ้าดูจากทางขายดี ดอท คอม หรือดูจากใน Facebook นะครับ ก็ติดต่อโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ นะครับ แล้วก็สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์ครับ add ไลน์มา แล้วก็ทักถามพูดคุยขอภาพเพิ่มเติม ขอวิดีโอเพิ่มเติม หรือให้วิดีโอคอลคุยกันก็ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจว่ามีสินค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ต้องโอนเงินก่อนจัดส่งสินค้านะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม อ่า นี่นะครับ ก็จะมีสินค้ามาโชว์บ้าง สินค้ามานำเสนอบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือช่าง ก็ก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary ก็จะมีคลิปวิดีโอมานำเสนอนะครับ มาโชว์ครับ แล้วก็มาจำหน่ายบ้างนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็คลิกคอมเมนต์ด้านล่างเลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ ทักไลน์เข้ามาหรือโทรศัพท์มาพูดคุยก็ได้นะครับผม ถือว่าเราชอบสินค้าเหมือนกัน ซื้อไปใช้งานหนักๆได้เลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมือสองนะครับ สีเดิมจากโรงงาน สภาพแห้งๆแบบนี้ก็หาได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็สภาพมันจะเยินอาจจะต้องไปทำสีใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะนำไปทำสีใหม่ก็ต้องบวกเพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับผม ซึ่งของเดิมก็ยังมีสีอยู่นะครับผม ขัดน้ำมันเช็ดน้ำมันก็ดูขลังดีแล้วนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยครับผม เมื่อกี้ได้ทดลองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดทดลองอีกเครื่องนึง อีกครั้งหนึ่งเปิดไฟฟึบ อ่า ก่อนจบนะครับผม มาดูการทำงานก่อนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แท่นเจาะสว่านใช้งานกับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ใช้งาน ดี ไอ วาย ในช็อปก็ได้ หรือว่าจะใช้งานตามโรงกลึงโรงงานอุตสาหกรรม อู่ซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะครับผม มอเตอร์แรงๆเลยครับผม มอเตอร์ครึ่งแรง ไฟบ้านไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ปรับ speed ได้สี่ speed หัวจับไม่ส่ายครับนิ่งๆเลย เข้ามาพูดคุยนะครับผม add ไลน์นะครับ โดยใช้เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์นะครับ แล้วมาพูดคุยกันก็ได้ ขอดูวิดีโอเพิ่มเติมได้หมดนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ